วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปล่องเรือตามล่าสมบัติกันซะหน่อย ที่ร้านนี้เรือโจรสลัด เพียงแค่ก้าวเข้ามาในร้านก็จะได้พบกับความแปลกใหม่ ที่ภายในร้านเต็มไปด้วยโมเดลต่างๆ มากมาย ซึ่งนอกจากจะถูกอกถูกใจนักสะสมแล้ว ยังเพิ่มความฟินกันอีกระดับ ด้วยกลิ่นหอมๆของน้ำซุปที่ลอยมาเตะจมูกของก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ด ที่ไม่ว่าใครที่ได้มาลองจะต้องติดใจ และเพื่อเป็นการเอาใจนักสะสม ทางร้านก็ยังได้มีการจัดโปรสุดพิเศษ ที่สามารถจะนำแต้มมาแลกโมเดลที่ Import ตรงมาจากแดนอาทิตย์อุทัยได้แบบฟรี ๆ กันไปเลย
มานี่เดี๋ยวนี้
โอ๊ยลากหนูมาทำไมเนี่ย
มานี่เดี๋ยวนี้
ไอ้โจรชั่ว
โอ้โหโอ้ย
ปล่อย
ด่าเหรอด่าเหรอ
ปล่อยดิ ไม่ปล่อยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวหยุด
ไอ้โจรแล้ว
หยุดหยุด เดี๋ยว ยังไม่หยุดอีก
มาทำร้ายหนูทำไมเนี่ย
ลองย้อนภาพกลับไป
ปล่อยดิ โจรแล้ว
พี่ทำร้ายหนูตรงไหน
เมื่อกี้ไงหนูเป็นผู้หญิงบอบบาง
เป็นผู้หญิงบอบบางก็ถูกแล้วไงก็เห็นว่าเราบอบบางอยู่บนเกาะไม่ค่อยจะมีอะไรกิน
แล้ว
อ่ะพี่ก็ต้องพามาขึ้นเรือพี่
นี่ เรือพี่เหรอ
ถูกต้องคาดแบบนี้ <laughs> คาดแบบนี้รู้ไหมว่าพี่เป็นอะไรรู้ไหม
ไอ้แมวตาเดียว
ดูดิ
ตาบอด
<laughs> พี่มีเรือด้วยพี่เป็นอะไร
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ เอ้ยมันติดอยู่ที่มุมปากแจ็คสเปโร่
เออนั่นแหละเขาเป็นอะไร
อ๋อนี่มันโจรสลัดเหรอเนี่ยโอ้ยไม่บอกไม่รู้เลย
พามาขึ้นเรือที่นี่ พี่มีแก๊งของพี่อยู่ที่นี่
โอ้ยมีแก๊งเป็นแก๊งเลยเหรอ
แก๊งที่ดังมาก
แก๊งอะไรอ่ะ
วันพีซ
ก็หมอนั่นเป็นกัปตันนี่นา
เฮ้โย
ฮัลโหล
ไปเข้าขึ้นเรือพี่เลย
ไป
รอมีของดีอยู่เต็มเลย
ไป อย่าดึงดิ
ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไป
ไปเดี๋ยวนี่
ทิปโก้สิ่งที่ดีสำหรับคุณ
นี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยบนเรือไม่มีอย่างนี้เลยนะ
นั่นน่ะดิ
นี่คืออะไรเหรอ
นี่คือคนที่จะมาแนะนำร้าน
มาเป็นคู่เลยเหรอ
มาเป็นคู่พี่แจ็คชอบไหมคะ
ทำไมต้องมาเป็นคู่ด้วย
มีไว้แล้วอุ่นใจดี
โอ้ อุ่นปะอุ่นปะพี่แจ็คอุ่นไหม
มีแล้วอุ่นใจ
ให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโบนะคะ
โบใหญ่ไหม โบใหญ่ปะ
กำลังดี
กำลังดี
ชื่อเบลค่ะ
เบลโบกับเบลเป็นอะไรกันคะสองคนนี้
เป็น
เลส
เป็นเพื่อนกันค่ะ
เพื่อนกัน
เลสที่แปลว่าแดง
จริงเหรอจริงเหรอมาดูเรื่องของร้าน
ค่ะ
ทำไมต้องเรือโจรสลัดฮะคอนเซ็ปต์มันคืออะไรฮะ
เพราะอะไร
ก็คือทางร้านเนี่ยจะชอบการ์ตูนวันพีซมากค่ะ
แล้วเราตัวเราชอบไหม
ก็ชอบ
ทางร้านชอบตัวเราชอบใช่ไหม
ใช่
แต่เรือโจรสลัดยังไม่เข้าแก๊ปการ์ตูนเลย
ก็ถ้าอย่างวันพีซนะคะเราก็จะรู้ว่ากลุ่มเรือโจรสลัด
ใ
ใช่เราชอบคำนี้แล้วเราขายก๋วยเตี๋ยวเราก็เลยเป็นที่มาของเรือโจรสลัด
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือไงแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ยิ่งกว่านั้นเรือโจรสลัดไม่ใช่เรืออยุธยา
เรือโจรสลัดเนี่ยผมบอกเลยนะฮะว่าดีต่อสุขภาพและระบบขับถ่าย
ยังไง
โจรสลัดไง
สลัดเนาะสลัดผักอะเนาะ
ต่อสุขภาพไง
ค่ะงั้นเรามาลองชิมก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะ
ก็เป็นบะหมี่ราเมงอะค่ะเพราะว่าของเราเป็นเส้นสดด้วย
เฮ้ยระวังนะระวัง
ทำไม
เส้นสด เดี๋ยวโดนเส้นสดอ่ะ
กลัวจุงเบย อ๋อ เส้นเหนียวนุ่มอุดมไปด้วย
อร่อยนุ่ม
เส้นสดไง
เอาซอสอ่ะ กลมกล่อม
ค่ะ
หอม
ลองชิมหมู อันนี้เป็นหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นหมู
นุ่มละลายในปาก
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ก๋วยเตี๋ยวน่ะ18 บาท
ค่ะ
ส่วนแกอ่ะ18 บวก
อุ้ย นี่เรตอาร์หรือเปล่าเนี่ย
ใครที่มีน้องหนูดูอยู่นะฮะ
ทำไมพูดดี
ๆแนะนำว่า
พูดดีๆนะ
ดูพี่เอาไว้ตั้งใจทำงานสวยก็สวยตลกก็ตลก สายด้วย
อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นนะคะ
สวยตลกสาย เนี่ย หนูกิน
อร่อย
น้ำเนื้อเป็นไง
อร่อยหอมมาก เนื้อนี่แบบ ละลายในปาก
เฮ้ย เหรอ
จริง
ไหนดูดิ ชิมครับเด็ก
อร่อยมาก ใครที่ชอบกินเนื้อบอกเลยว่าต้องมาโดน อันนี้เส้นอะไรอ่ะเส้นเล็กมั้ย
เส้นเล็กค่ะ
อร่อยจริง
เนื้อตุ๋นคือดีมาก
ใช่หอมมาก
ถ้าชอบหมูไม่เป็นไรก็กินก็ปกติได้ แต่ถ้าใครชอบเนื้อนะผมบอกว่าร้านนี้ ควรมาเมื่อกี้ผมกินเนื้อตุ๋นไปนิดเดียวผมรู้สึกว่าใช่มากเลยทีเด็ดที่เขาเตรียมมาให้เรานี่คือถือว่าเป็นอภิมหาสุดยอดนิรันดร์การดาวล้านดวง
โอ้โหเมนูอภิมหาสุดยอดนิรันดร์การดาวล้านดวงมันคืออะไร ช่วงหน้า
เอาดูดีๆดูดี
ทิปโก้สิ่งที่ดีสำหรับคุณ
ทีเด็ดที่เขาเตรียมมาให้เรา นี่คือถือว่าเป็นอภิมหาสุดยอดนิรันดร์การดาวล้านดวง
และเมนูที่พูดถึงนั่นก็คือ
ยอด
ยอดยอดยอด
ที่อยู่นี้ก็คือ
คือ
เดี๋ยวเห็นเอาดูดี
ดูดี
ดูดีแฮ่ยังไม่เปิด
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิงั้นเปิดแล้ว
โอ้ เกาเหลาหม้อไฟ
แต่เขาไม่ได้กินแค่นี้ได้ค่ะ
ก็จะมีเครื่องเคียงค่ะ ก็จะเป็นเส้น
เส้นอะไร
เราจะเอาไปเก็บทำไมล่ะเอาเส้นมาเลยเอาเส้นมาเลยโหแค่เส้นน่ะที่ไหนก็มีกินแบบเส้นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้บุกมาแล้วนี่เส้นบุกมาแล้วน่ากลัวมาก
คือเส้นมันบุกมาที่นี่แล้ว
เส้นมันบุกมาแล้ว
โอ้
แล้วพวกเราเส้นบุก
ต้องคำ
เรามาฝั่งนี้ดีกว่าไหม
ต้องคำไหม ต้องคำไหม
ขอโทษครับ มีกี่เส้นนะ
มีทั้งหมด 9 เส้น
9 เส้น
เส้นอะไรบ้าง
ก็จะมีทางด้านนี้จะเป็นเส้นโซบะนะคะ
โซบะ
นี่ค่ะโซบะอยู่นี่
ฝั่งนี้นี่นี่
คุณช่วยโซบะ
มาม่าค่ะ
มาม่า
ราเมง
ราเมง
ราเมงอยู่นี่
ราเมงอยู่นี่
ใช่แล้วก็มาบะหมี่เนาะ
แล้วก็มาบะหมี่ครับบะหมี่หยกนะบะหมี่ผักนะ
เป็น
บะหมี่อะไร
บะหมี่ไข่
บะหมี่ไข่
ครับผมไม่ถูกเลยสักอย่างหนึ่งต่อมาเส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เส้นหมี่ขาวเส้นเกี๊ยวอี
ใช่
ดวงบ้า
เอาอันนี้ไม่ใช่อุด้งเหรอ
เกี๊ยวอีค่ะ
เกี๊ยวอี รู้จักเกี๊ยวอีปะเนี่ย นี่ครั้งแรกเลย
มันเหมือนหนอนเลยมันคืออะไรอะ
ต้นเส้นเกี๊ยวอี
เส้นเกี๊ยวอีมันคืออะไร
เส้นเกี๊ยวอีมันก็คือหนอนของแกนี่แหละ วุ้นเส้น
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
ใช่ค่ะ
9 เส้นจบ
แล้วถ้าคืออยากกินเส้นที่รวมมิตรก็คือสามารถเทรวมลงไปในหม้อ
ใช่ค่ะ
โอ้
หรือตักแยก
ใช่หรือว่าตักจุ่มอะไรอย่างงี้เป็นเหมือนบะหมี่แห้ง
ก็ขายต่อขายนะขาวพูดกัน
เป็นไง
มันมีหอมเส้นหมี่หอมมาก
หอมไข่อะพี่
กินให้หมดก่อน
อะไรนะ
กินให้หมดก่อน
กินให้หมดเหรอ
ใช่ใช่นี่นะคะ
ตะวัน
เฮ้ยอร่อยเกตง่ายๆความอร่อยของเราต้องมีป้ายนี้ครับนี่ ทำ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 ป้ายเราสวยงามสุดๆ
ผิดด้านค่ะผิดด้าน
ผิดด้าน ผมยันความอร่อยจากครัวตัวเอ็มมาถึงที่นี่แล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือโจร
ลัด
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ถามมันด้วยว่าผมเอามา
โอ้ยค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีจริงๆครับที่พาเรามาเจอของอร่อยแบบนี้นะครับกับทิปโก้เก็บล็อกน้ำผลไม้อย่างมีคุณภาพครับส่งตรงถึงมือคุณทิปโก้สิ่งที่ดีสำหรับคุณครับขอบคุณทิปโก้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ดีงามจริงๆเลยนะฮะแน่นอนครับเราต้องมอบสิ่งดีๆสิ่งนี้ให้เป็นน้ำผลไม้ทิปโก้ 100% นะฮะเป็นน้ำผลไม้ 100% เลยครับ มอบให้ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมติดตามแฟนเพจของเราด้วยนะคะใน Facebook ค่ะ
ครับผม
คลิกไปได้เลยนะคะที่ M Kitchen Thailand ค่ะ
แต่แน่นอนทั้งหมดทั้งมวลครับ คุณติดตามได้ในคราวหน้าของครัวตัวเอ็มทาง M Channel ครับผมวันนี้เราพร้อมกับลูกเรือโจรสลัดทั้งสองนะครับผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพวกเรา
ลุยค่ะ
อันนี้เขาไม่ได้ชอบวันพี
ชอบอะไร
ทูพี
พี่หรือเปล่าที่ชอบ
พี่ชอบโนพี เอาเกาะเข้ามา
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้เรานั้นต้องอยากไปที่ทำให้ฉันนั้นต้องใจ
โอ้โห นี่